สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำ vlog เล่นๆกันนะคะ ตอนเช้าก่อนไปทำงานเราทำอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกนะคะ ลงครีมค่ะครีมว่านหางจระเข้เพื่อความชุ่มชื้นนะคะ หวีผมสวยๆหน่อย เช็คกล้องหน่อยหวานแบวมาก ต่อไปนะคะเป็นการลงลิปสติกแบบเนื้อครีมสีแดงลงที่เบ้าตานะคะ ลงไปเลยค่ะ เพื่อเบ้าตาที่สวยงาม มันก็จะน่ากลัวน่าตกใจหน่อยนะคะ ต่อไปลงเราจะใช้ครีมนะคะการนิเย่แทนรองพื้นเพราะว่าครีมเนี่ยมันมีความหนาอยู่แล้วนะคะ ถึงจะลอยๆนิดนึงไม่เป็นไรเราใส่แมส นี่ค่ะพอทาไปสักพักเนี่ย ครีมมันก็จะเข้าหน้าเองค่ะ แล้วก็ทาแป้งฝุ่นค่ะจอห์นสันค่ะ ปัดแก้มอีกนิดนึงสีเบาๆเบาๆสีส้มเบาๆ แล้วก็ glitter สีทองๆนะคะทองๆส้มๆหน่อยที่เบ้าตานะคะ นี่สวยเขียนคิ้วได้นะคะ เขียนคิ้วเจลของ Novo นะคะ ขีดเส้นล่างก่อนตามด้วยเส้นบนเว้นหัวคิ้วไว้นะคะ แล้วก็เกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเว้นหัวคิ้วไว้นะคะ แล้วก็เอาแปรงมาปัด เราจะแปรงก่อนที่เจลมันแห้งนะคะ มันจะได้ปัดได้นะ และอีกข้างหนึ่งค่ะ เราชอบทรงคิ้วแบบคิ้วเจิดๆหน่อยนะคะ หางคิ้วสูงๆ คิ้วใหญ่นะคะ แต่มันก็จะเข้ากับเบ้าหน้าเราดี ต่อไปทำหัวคิ้วเป็นเส้นๆนะคะ โดยที่เขียนคิ้วจะเป็น3หัวนะคะ จะเป็นพู่กัน3หัว ดัดขนตาแบบมัสคาร่าค่ะ มัสคาร่ากันน้ำในตำนานใช้ดีมาก ปัดคิ้วด้วย ขนตาล่างค่ะจะได้ตาหวานๆต่อไปทาลิปกลอสค่ะ แล้วก็ลิปกลอสอีกอันนึง ค่ะได้ผมได้ค่ะโอ้ยนมหลุด พอได้ผมเสร็จแล้วเราก็จะมาแบ่งช่อและเตรียมหนีบผมนะคะ อันนี้พอจะหนีบผมต้องใส่แว่นหน่อยนะคะ แต่ตาดิฉันสั้นค่ะ กระจกอยู่ไกล ดิฉันทำแบบนี้ทุกเช้าเลยนะคะทุกคน ผมตอนคุณผมที่สวย แต่ก็ไปใส่หมวกกันน็อกอยู่ดีค่ะ แต่ก็ดึงหนีบไปเพื่อไม่ให้มันฟูเป็นสิงโตนาเนียนะคะ เพราะผมดิฉันอยากโศกมาก ค่ะพ่ออ่อนเดินทางแล้วค่ะ ไปค่ะ จากหมู่บ้านวอทองธานี5ค่ะ ออกจากหมู่บ้านไปก็ขึ้นสะพานพระราม4ลงปากเกร็ดแล้วก็ ไปแยกแครายนะคะ เอาละค่ะ แยกแครายแล้วค่ะ ขี่ไปอีกนิดนึงก็เข้าทางประตูโรงพยาบาลบำราศนราดูรค่ะ ไปค่ะ ไปอย่างรวดเร็วค่ะ จวดเลยค่ะ จวดเลย แล้วเราก็มาถึงซอยสาธารณสุข 8 แล้วค่ะ ก็จะเข้าสู่กรมสนับสนุน นี่ค่ะ สภาพหลังจากถอดหมวกกันน็อกค่ะ ถึงโต๊ะทำงานแล้วจ้า